มาเฮาทบทวนธรรมะตอนเช้ากัน ธรรมะเรื่องเจริญอานาปานสติ เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลายธรรมข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คืออานาปานสติ ภิกษุทั้งหลายธรรมข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม เพื่อนิพพาน จบธรรมะตอนเช้าสั้นๆ แต่ประโยชน์มหาศาลเห็นไหม เบื่อหน่ายคลายความกำหนัด ดับสงบระงับนี่เจริญอานาปายังได้ความสงบได้ความสงบระงับ รู้ยิ่งรู้พร้อมแล้วก็เป็นไปเพื่อนิพพาน นี่ล่ะของดีมีอยู่ก็โต กับพยายามเฮ็ดให้มันได้ เพราะว่าอานาปานสติก็คือมีสติอยู่กับลมหายใจ คันบ่ทันได้ตายก็มีลมหายใจกันทุกคนนั่นล่ะอย่าปล่อยให้ หายใจถิ่มไปมือบ้านเฮาเอิ้นหายใจถิ่มเนาะ นะธรรมะมื้อเช้าสั้นกระชับแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างสูงสุด เพราะเป็นไปเพื่อนิพพาน ก็ยังมีเรื่องของความสงบระงับได้อีก ก็เลยเปลี่ยนพระสูตรใหม่ตอนแรกว่าจะอ่านพระสูตรนี้บ่อ่านเอาพระสูตรใหม่ มันจังสิเข้ากันกับ ธรรมะตอนเช้า นะพระสูตรเย็นนี้เป็นเรื่องอานาปานสติระงับได้ซึ่งอกุศล เป็นอย่างไรที่เป็นอย่างสั่นนะลองฟังเบิ่ง สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกูตาคาระศาลาป่ามหาวัน เขตเมืองเวสาลี ก็สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสสอนอสุภะ ตรัสสรรเสริญคุณแห่งอสุภะ และตรัสสรรเสริญคุณแห่งการเจริญอสุภะแก่ภิกษุทั้งหลายโดยอเนกปริยาย สอนอสุภะ สรรเสริญคุณของการเจริญอสุภะ แล้วก็สรรเสริญคุณของอสุภะ นี่สามแบบ สอนวิธีการสอนประโยชน์ แล้วก็สอนประโยชน์ของการเจริญอสุภะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเราปรารถนาจะหลีกเร้นอยู่สักกึ่งเดือน ใครๆไม่พึงเข้าไปหาเรา เว้นแต่ภิกษุผู้นำบิณฑบาตไปให้เพียงรูปเดียว เห็นว่าขนาดพระพุทธเจ้านะก็ยังทรงหลีกเร้นให้เป็นตัวอย่าง นี่หลีกว่าหน่อยได้นี่หลีกกึ่งเดือนคืออย่างหนึ่งปัก ว่าให้ผู้ใดไปหาเลย เฉพาะภิกษุผู้นำบิณฑบาตไปให้ ภิกษุเหล่านั้นรับพระดำรัส พระผู้มีพระภาคแล้ว ไม่มีใคร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค เว้นแต่ภิกษุผู้นำบิณฑบาตไปให้เพียงรูปเดียว ครั้งนั้นภิกษุเหล่านั้นคิดกันว่าพระผู้มีพระภาคตรัสสอนอสุภะ ตรัสสรรเสริญคุณแห่งอสุภะ ตรัสสรรเสริญคุณแห่งการเจริญอสุภะโดยอเนกปริยาย จึงขวนขวายประกอบการเจริญอสุภะหลายประการอยู่ ภิกษุเหล่านั้นจึงเกิดความรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายรังเกียจร่างกายของตน ย่อมแสวงหาสัตราสำหรับฆ่าตัวตาย วันเดียวภิกษุก็นำสัตรามาฆ่าตัวตาย10 รูปบ้าง20 รูปบ้าง30 รูปบ้าง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้น โดยผ่าน กึ่งเดือนนั้นไปแล้ว ได้ตรัสเรียก ท่านพระอานนท์มาถามว่า อานนท์เพราะเหตุใดหรอ ภิกษุสงฆ์จึงดูเหมือนเบาบางไป ว่าหายไปจากในมือเดียวขากันเป็น10เนาะ ท่านพระอานนท์ทูลว่าเป็นอย่างนั้นภันเต ภิกษุทั้งหลายคิดกันว่าพระผู้มีพระภาคตรัสสอนอสุภะ ตรัสสรรเสริญคุณแห่งอสุภะ ตรัสสรรเสริญคุณแห่งการเจริญอสุภะโดยอเนกปริยาย จึงขวนขวายประกอบการเจริญอสุภะเป็นอเนกประการ ภิกษุเหล่านั้น จึง เกิด ความรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายรังเกียจร่างกายของตน ได้แสวงหาศาสตราสำหรับฆ่าตัวตาย วันเดียวภิกษุก็นำศาสตรามาฆ่าตัวตาย10 รูปบ้าง20 รูปบ้าง30 รูปบ้าง สาธุภันเตขอพระผู้มีพระภาคโปรดบอกปริยาย โดยวิธีการที่ภิกษุสงฆ์จะพึงดำรงอยู่ในอรหัตผลเถิด แต่ว่าในพระวินัย มีต่างจากนี้ไปหน่อยหนึ่งว่า นอกจากขาเจ้าของแล้วแม่นบ่ เอาบาตรเอาจีวรไปให้ผู้อื่นเขาขา นี่ บอกว่าขันเจ้าขาแล้วขาอาตมาแล้วเจ้าก็เอาบาตรเอาจีวรไป นี่ แต่อันนี้ในพระสูตรก็สิต่างไปหน่อยหนึ่ง เพราะในพระวินัยเพิ่นลงรายละเอียด ว่าขาตัวตายจังไดแน่ แต่ในพระสูตรมีซ้ำนี้ เห็นบอกการเจริญอสุภภาวนานะก็มีข้อระวังว่า เกิดความเบื่อหน่ายรังเกียจร่างกายของตน คันเบื่อหลายก็จะฆ่าเจ้าของตายนั่นล่ะ คันบ่ทันได้บรรลุอีหยังก็อย่าไปเฮ็ดจังซั่นเด้อ บ่ได้พ้อกันอีกง่ายเด้ เห็นบ่เห็นประโยชน์ตั้งแต่ว่าพระเจ้าสอน อสุภะ สรรเสริญคุณสรรเสริญคุณแห่งการเจริญ และกับพระเจ้าก็หลีกเร้นให้เป็นตัวอย่างคราวละหลายๆวัน เมื่อเจ้าไม่เคยสิหลีกเล่นเนาะ สิหาคนเอาเขาเอาน้ำไปส่งดอก นะ พ่อ เหตุมันเป็นจังซี่พระอานนท์ก็เลย ขอให้พระเจ้าแสดงวิธี การที่จะให้ภิกษุสงฆ์ดำรงอยู่ในอรหัตผล พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์ถ้าอย่างนั้น ภิกษุมีประมาณเท่าใดที่อาศัย เมืองเวสาลีอยู่ เธอจงให้ภิกษุเหล่านั้นทั้งหมด มาประชุมกันในอุปัฏฐานศาลา พระเจ้าสั่งประชุมสงฆ์แล้ว ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสพระผู้มีพระภาคแล้ว ยังภิกษุทั้งหมดที่อาศัยเมืองเวสาลีอยู่ ให้มาประชุมกัน ในอุปฐานศาลา แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ทูลว่า ภันเตภิกษุสงฆ์ มาประชุมกันแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคจงทราบการอันควรในบัดนี้เถิด เห็นพระอานนท์ เมื่อวานอนิมนต์พระเจ้าไป เทศนะบ่ได้ว่าเด้ นะภิกษุสงฆ์มาพร้อมแล้วพระผู้มีพระภาคทรงทราบการอันควร กันเป็นผู้ซุ่มเฮาค่ะนิมนต์เด้อหมู่คณะพร้อมแล้ว นะแล้วนี่ พระอานนท์บอกทราบการอันควรในบัดนี้เถิด ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังอุปฐานศาลา และประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้ ครั้นแล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติสมาธินี้แล อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นของระงับเป็นของประณีตเป็นของเย็น เป็น เครื่องอยู่เป็นสุขหรือเป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไปให้ระงับไป โดยควรแก่ฐานะ เห็นดอกการเจริญอานาปานสติสมาธิเป็นเหตุให้เป็นของเย็น เป็นสุขวิหารคือเครื่องอยู่เป็นสุข เป็นของประณีต และทำให้อกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้น อันตรธานไประงับไปโดยควรแก่ฐานะ ผู้ใดรู้สึกว่าเจ้าของฮ้อนนะเป็นคนร้อนเป็นคน ขี้หงุดหงิดก็ต้องกลับมานี่ล่ะ เจริญอานาปานสติสมาธิ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่าเป็นของเย็น เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมา ย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไป ให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น อานาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ก็เป็นของระงับเป็นของประณีตเป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาป ที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไปให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ ภิกษุทั้งหลายก็อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงเป็นของระงับเป็นของประณีตเป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาป ที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป ให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่า สู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่าง นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก กายสังขารคือความปรุงแต่งทางกายนะก็ต้องทำให้ระงับ ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งปีติหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งปีติหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งสุขหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งสุขหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งจิตตสังขารคือความปรุงแต่งทางจิตหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งความปรุงแต่งทางจิตหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำความปรุงแต่งทางจิตให้ระงับหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำความปรุงแต่งทางจิตให้ระงับหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งจิตหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งจิตหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักปล่อยจิตหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักปล่อยจิตหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความจางคลายหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความจางคลายหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความดับไม่เหลือหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความดับไม่เหลือหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความสลัดคืนหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความสลัดคืนหายใจออก ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมเป็นของระงับ เป็นของประณีตเป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป ให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ ดังนี้แล จบพระสูตรสำหรับคืนนี้ สังเกตบอกวิธีการปฏิบัติคือเก่านะปฏิบัติเหมือนเดิม ตั้งแต่มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้หายใจเข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ รู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวงทำความปรุงแต่งทางกายให้ระงับหายใจเข้าหายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข รู้พร้อมซึ่งความปรุงแต่งทางจิตทำความปรุงแต่งทางจิตให้ระงับ ก็ยังหายใจเข้าหายใจออกเหมือนเดิม ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง ทำจิตให้ตั้งมั่น แล้วก็ทำจิตให้ปล่อย หรือปล่อยจิตนะอันเดียวกัน ก็ปล่อยจิต สุดท้ายก็ยังต้อง มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก สังเกตบอ ตรัสอะไรขึ้นมาก็ยังมีคำว่า หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าหายใจออก แม้แต่เราเห็นความไม่เที่ยงเห็นความจางคลายเห็นความดับไม่เหลือเห็นความสลัดคืนก็ยัง คงหายใจเข้าหายใจออก ถ้าทำได้ ก็เป็นของระงับเป็นของประณีตเป็นของเย็น เป็นสุขวิหารเครื่องอยู่เป็นสุข และเป็นเหตุให้อกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นก็อันตรธานไประงับไป เพิ่นอุปมาใส่ฝุ่น อันที่มัน ขึ้น ในหน้าแล้ง เวลาฝนตกมันก็เศร้า คันคิดว่าออก นี่ เขาเผาอ้อย เห็นชัดเห็นนะฝนตกปุ๊บมันก็สวงนะคันฝนบ่ตกมันก็ฟุ้งอยู่หั่นดำอยู่หั่น คือแต่กี้ล่ะบ้านเฮามันก็เป็นดินแดงเห็นนะ รถแล่นนี่ก็โอ้ยแดงคัก พอฝนตกมาใบไม้ใบไหลที่มันแดงมันก็ลง ขี้ฝุ่นมันก็เศร้าไงนั่นล่ะ นี่ เฮ็ดให้มันได้นะ เป็นของเย็นนะอย่าลืม เป็นเครื่องอยู่เป็นสุข เป็นของประณีต อกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นก็อันตรธานไประงับไป จำได้บอกพระสูตรเมื่อคืน กายไม่ลำบาก กายไม่หวั่นไหว กายไม่โยกโคลง จิตไม่หวั่นไหวจิตไม่โยกโคลง ด้วยเพราะการเจริญ อานาปานสติ กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก แล้วก็จิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่มีอุปาทาน อยากให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากก็อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เรื่องของปฏิกูลจำได้ก็ เห็นสิ่งปฏิกูลให้ไม่ปฏิกูล เห็นสิ่งไม่ปฏิกูลให้ปฏิกูล เห็นสิ่งทั้งสองอย่างให้ปฏิกูล เห็นสิ่งทั้งสองอย่างไม่ปฏิกูล เว้นจากสิ่งทั้งสองอย่างแล้วอยู่อุเบกขา ก็ ทำได้เพราะเจริญอานาปานสติ การที่เราละ สิ่งปฏิกูลและสิ่งที่ไม่ปฏิกูลได้แล้วก็อยู่อุเบกขาประโยชน์คือ เราจะละราคะโทสะโมหะได้ ละราคะโทสะโมหะได้นั่นแหละพระอรหันต์ ถ้าเราละได้โดยเด็ดขาด นี่ประโยชน์ของอานาปานสติสมาธินะท่านได้เบิดได้นี่ และกาของมือเศร้าไงนี่ ก็เป็นไปเพื่อ ความสงบระงับ เป็นไปเพื่อนิพพาน ก็ได้อีกอันหนึ่ง อานิสงส์สองประการของอานาปานสติจำได้ก็ อรหัตผลในปัจจุบันหรือถ้ายังมีอุปธิเหลืออยู่ก็จะได้ความเป็นอนาคามี หรืออานิสงส์7ประการ บรรลุในปัจจุบันสำเร็จในปัจจุบัน สำเร็จในเวลาตาย สำเร็จในเวลาหลังจากตาย เกิดอีกรอบนึงแล้วค่อยสำเร็จ รวมเบ็ดเสร็จมี7แบบถึงบอกว่าอานิสงส์7ประการ แต่สุดท้าย ที่เหมือนกันก็คือทุกคนสำเร็จ นี่แหละคือประโยชน์ของอานาปานสติ เป็นประโยชน์ที่เป็นไปเพื่อนิพพานเป็นประโยชน์ทั้งทำให้เราอยู่เป็นสุขได้ในปัจจุบัน เป็นเหตุให้เราเกิดความเย็นขึ้น เหตุให้มันได้นะ อยากเป็นผู้เย็น ไม่เป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องใดๆก็พยายาม เจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติ และอกุศลที่เกิดขึ้นก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะ มื้อนี้จบเร็วนะก่อนเวลา5นาที เอ้ย3นาที มีผู้ใดมีคำถามบ่ในห้องส่ง มีผู้ใดมีคำถามบ่ คือบ่มี ถามมาแล้วสิตอบให้ ได้ฟังบ่บางหัน หรือเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา นะอย่าลืมอีกอันนึงนะธรรมะสำหรับคนเฒ่าคนแก่ สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่ารู้สึกนะสักแต่ว่ารู้แจ้งแก่ใจ ไม่ต้องไปดีใจเสียใจกับมันนะไม่ต้อง พอใจหรือนึกรังเกียจ ให้เราอยู่อุเบกขาให้ได้ รับรู้อะไรมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ เป็นผู้มีสติไม่ติดอกติดใจในสิ่งเหล่านั้น เพื่อไม่ให้เราสั่งสมทุกข์ไปเรื่อยๆจะเจออะไรมาก็ต้องเป็นผู้มีสติกำกับ และเราก็จะไม่สั่งสมทุกข์ต่อไป เมื่อไม่สั่งสมทุกข์ก็ชื่อว่าอยู่ใกล้นิพพาน ประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัตินี่เป็นอเนกประการ แต่ประโยชน์อานาปานสติเนี่ยนะ ท่านเด็ดจบอีกต่างหาก ธรรมที่เกื้อกูลต่อการเจริญอานาปานสติคืออีหยัง ที่บอกว่านะ ภิกษุที่มุ่งเจริญอานาปานสติ นะเมื่อ ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมแทงตลอดซึ่งธรรมอันไม่กำเริบได้ต่อการไม่นาน มีอย่างแน่ มีความต้องการน้อยมีกิจน้อยเลี้ยงง่ายสันโดษในบริขารแห่งชีวิตนี่ข้อที่1เป็นผู้ไม่มีความมึนชาประกอบตนอยู่ในความตื่น เป็นผู้มีอาหารน้อย ประกอบตนอยู่ในท้องอันพร่อง เป็นผู้มีท้องอันพร่องอยู่ อย่ากินให้มันอิ่มเข้าใจ เป็นผู้มีสุตตะมาก ทำอันงดงามในเบื้องต้นท่ามกลางในที่สุดเป็นสิ่งที่เธอได้ฟังมามาก ทรงจำไว้ได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น และอันสุดท้าย พิจารณาเห็นจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว เห็นดอกเวลานางภาวนาเฮาละอีหยังใดเฮาว่างอีหยังใดเฮาปล่อยอีหยังใด ก็เห็นให้มันคักเห็นให้มันชัด เห็นความเกิดความดับเห็นความสลัดคืนเห็นดอกนั่นแหละ นี่ก็เฮ็ดได้นะก็ได้นิพพานได้ต่อ ได้โดยใช้เวลาไม่นาน ถ้าบ่มีผู้ใดมีคำถามค่ำคืนนี้ก็พอสมควรแก่เวลา เราจะได้แยกย้ายกันไปประพฤติปฏิบัติ ต่อนะแต่เพื่อท่านหิวนอน สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะ ในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคและได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลยังนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด